ยี่สิบเจ็ด ปี ลิซ่าแบล็คพิงค์ โชว์รถหรูที่ทั้งโลกมีแค่ สิบ คันเท่านั้น ราคาเหยียบ สิบแปด ล้านบาท แฟนๆทั่วโลกยิ้มตามกันเลยเมื่อคลิปลิซ่าล่าสุด ได้ออกมาปล่อยคลิปแรกในช่อง YouTube แอล แอล โอ ยู ดี Official ของบอสลิซ่ากับค่าย แอล แอล โอ ยู ดี นั่นเอง ซึ่งเป็นการเปิดบ้านที่เกาหลีครั้งแรก เพื่อเป็นการฉลองวันเกิดเธอ โดยบ้านหลังนี้นี่เองที่เจ้าตัวเพิ่งซื้อใหม่ เป็นวิลล่าหรู เป็นวิลล่าหรูในย่านซองบ็อกดง ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านวอน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองร้อย ล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยวิลล่าหลังนี้มีขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางวา มี สาม ชั้น โดยแบ่งเป็น สอง ชั้นบนดินและอีกหนึ่งชั้นใต้ดิน ซึ่งบ้านหลังนี้เคยเป็นเจ้าของของจางซอนยุนหลานสาวผู้ก่อตั้งและเป็นเจ้าของลอตเต้คอร์ปอเรชั่น ซึ่งลิซ่าได้เซ็นสัญญาซื้อบ้านหลังนี้ไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง และจ่ายเงินงวดสุดท้ายปิดค่าบ้านไปเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา และย่านของซองบ็อกดงเรียกได้ว่าเป็นย่านคนรวย และมีอิทธิพลที่สุดของเกาหลี เพราะมีทั้งคนดังในวงการบันเทิง และนักธุรกิจเบอร์ต้นๆของเกาหลีอาศัยอยู่ในย่านนี้ด้วย นอกจากจะเปิดบ้านหรูให้ชมกันแล้ว สาวลิซ่าก็ยังอวดโฉมรถ Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี จี หกสาม Mansory G-Class สีขาวที่มีมูลค่ากว่า สิบเจ็ดล้านเก้าแสนสองหมื่นบาทกันเลยทีเดียว และมีเพียง สิบ คันในโลกให้ชมกันเท่านั้น และก็ยังไม่รวมราคาที่เจ้าตัวตกแต่งรถด้านในเป็นสีเหลือง ซึ่งเป็นสีโปรดของลิซ่า รวมมูลค่าที่ตกแต่งภายในรถนั้นเป็นหลักล้านบาทกันเลยทีเดียว โอ้โห พูดได้คำเดียวเลยนะว่า สวยและรวยมากของแท้ ยี่สิบเจ็ด ปีของเธอประสบความสำเร็จปีนี้ฉลองวันเกิดอย่างยิ่งใหญ่ Happy Birthday to Lisa ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ